ในหนึ่งลูกเต๋าเนี่ยประกอบด้วยทั้งหมดหกหน้าที่ทำให้เราสามารถงงได้เลยบอกเลยมันเยอะมากเลยนะปึ๊บนี่เสร็จแล้ว อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
นี่คุณจะได้ไม่ต้องเล่นตาต่อไปคุณจะต้องแพ้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมากับของเล่นใน TikTok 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 สนุกแน่นอนเพราะว่าวันนี้ของเล่นที่เราเลือกมาเป็นของเล่นแบบ multiplayer เล่นแบบสองคนขึ้นไปสามคนขึ้นไปสี่คนขึ้นไปเพราะว่าเล่นคนเดียวมันเบื่อแล้วอะแข่งกันมันจะต้องใช้ทั้งความสามารถทักษะซึ่งไม่มีมีแต่ดวงไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะชนะทุกเกมให้ดูเริ่มกันที่เกมแรกกันดีกว่าเกมแรกเนี่ยสวมบทบาทเป็นนักมวย ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะแต่เท่าที่ดูลักษณะเหมือนคล้ายๆลูกโป่งเหมือนใส่ลูกโป่งเข้าไปในแบบในตัว
อันแล้วมีกาดเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วมีกาดเดี๋ยวแกะ
ข้างในนี้คือลูกโป่ง
ถูกต้องเดี๋ยวแกเอามาก่อนนะทีนี้ก็เหมือนต่อยกันถ้าลูกโป่งแตกก็คือปุ้งแพ้ นี่คืออุปกรณ์ในนี้ในนี้คืออะไรอะมีกระดาษทรายด้วยเหรอคืออะไรอะ ประกอบอีกแล้วเล่นทีไรต้องประกอบทุกทีเลยอะไม่ชอบแบบนี้เลยอะเพราะว่าทุกทีเล่นห้านาทีเนี่ยคือต้องประกอบไปแล้วยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีอะกว่าจะได้เล่นน่ะ อันนี้น่าจะเป็นมือนะเฮ้ยผมใส่มือเข้าไปได้แล้วแล้วก็ข้างหนึ่งเป็นมือสีน้ำเงินเสียบเข้าไปปุ๊บปุ๊บ นี่ได้มือแล้ว ตาก็ต้องติดเองนะ อ้าวอยู่ไหนอะ อันนี้เหรออันนี้เหรอใส่อย่างนี้เหรอคือแบบไหนวะเนี่ย คุณวาม โอ้ เออผมฉีดยาขาดเลยอะ อ๋อเหมือนแบบนักรบย่อนมีบาดแผลปาดอย่างนี้เลยเดี๋ยวติดอันนี้ลงไปก่อนโอ้ไม่เป็นไรหน้านักรบส้มได้ ปึ๊บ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  อันนี้น่าจะเป็นตัวบังคับที่ให้เราสู้กันนะเนี่ยก็คือโยกแบบนี้ตืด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 โดยการใส่ลูกโป่งแล้วก็เกี่ยวลงไปตรงนี้แล้วก็ติดลงไปแบบนี้ปึ๊บแล้วมันก็สามารถโยกได้แบบนี้ นี่เรารู้แล้วที่เขาให้กระดาษทรายมาชิ้นแบบเนี้ยชิ้นเล็กๆอ่ะเขาให้มาติดไว้ที่หมัดให้เราแบบติดไว้ที่หมัดแล้วต่อยให้แตกไงเป็นกระดาษทราย
อ๋อให้ถูลูกโป่งแตก
ใช่ไม่งั้นมือมันก็จะลื่นๆแบบเนี้ยมันไม่แตกนะอย่างนี้ติดกระดาษทรายเข้าไปปุ๊บเหมือนอาวุธสังหารพร้อมไหมงั้นเรามาต่อยกันเลยตุ้งตุ้งตุ้งชุ่ม เรียบร้อยนักชก A กับนักชก B ทำไมตัวผมเตี้ยกว่าอีกแล้วอ่ะปาล์ม มาเรามาดูกันว่าใครจะชนะระหว่างท็อปกับปาล์มคือท็อปกลัวมากเลยอ่ะกลัวลูกโป่งแตกอ่ะ
ว่าน
two three ชนะได้ไงไม่รู้แต่ว่าพี่แยม the winner
ตกใจอะตอน
ใช่ตกใจมากเลยอะตอนมัน พอเราแตกปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบนี้เลยหลุดออกมาจากแป้นเลยเห็นไหม
หรือว่าเราชกมั่วเกินเมื่อกี้
ปาล์มอาจจะโดนตุ๋ยท้องแบบนี้ปุ้งแล้วก็แตกเลยอุ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าแค่กระดาษทรายชิ้นเล็กๆแค่นี้จะสามารถต่อยแบบลูกโป่งปุ้งแตกเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแค่ต่อยโดนมันก็จะแตกเลยเหรอจะดูแบบ slow motion ภาพช้าหนึ่งสอง ก็แตกก็แตกก็แตกก็ลูกโป่งแตกหรือมันจริงๆแล้วมันต้องแบบต่อยแบบมั่วๆแบบมันต้องมีการเสียดสีอ่ะมันถึงจะแตกผมลองต่อยแบบนั้นได้ไหมแบบโยกไปโยกมา
เอาทีเดียวช้าๆก่อน
โอเคทีเดียวใช่
อยากเห็นอะว่าแค่กระดาษทรายโดน
ผมกลัวลูกโป่งแตกมากเลยต่อยแล้วนะ
เฮ้ยก็ไม่แตกนะ
เสียวมากเลย
เมื่อกี้มันแบบเบียดไปเลยอะ
สงสัยมันเป็นแบบมีการแบบเสียดสีกันปั๊มก็จับไว้ใช่ไหมผมก็จับแป้นไว้แล้วต่อยกันแบบนี้มันอาจจะเสียดสีลูกโป่งจนปุ้งชิ้นแรกของเรานะทุกคนสนุกให้ผ่าน
ลูกโป่งก็ให้เยอะนะ
แถม ใช่ลูกโป่งถึงให้มาฟรีด้วยนี่นือไม่ต้องเตรียมเลย หรือว่าวันนี้เราจะมาชนะทุกเกมของจริงเกมต่อมาเลยดีกว่าเกมนี้ Face Changing Building Block นี่เขาบอกว่าสามขวบก็เล่นได้แล้วนะบอกอายุแบบนี้ก็เข้าทางท็อปสิครับเนอะกล่องเนี่ยเป็นกล่องเหล็กนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าปุ๊บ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 อ๋อเป็นการ์ดเดี๋ยวหยิบการ์ดออกมาก่อนโอ้อันนี้มันเล่นได้สี่คนเลย นี่ในกล่องเขาก็จะมีลูกเต๋าให้แบบนี้นะทุกคนแล้วก็มีวิธีการเล่นให้ด้วยเป็นภาษาอังกฤษ และก็ภาษาจีน ในหนึ่งลูกเต๋าเนี่ยประกอบด้วยทั้งหมดหกหน้าที่ทำให้เราสามารถงงได้เลยบอกเลยมันเยอะมากเลยนะแล้วเราก็จะต้องประกอบให้มันเป็นหน้าตามการ์ดหนึ่งสีก็จะประกอบด้วยสี่ชิ้นก็จะมีตาปากหน้านะแล้วก็
เอาลองประกอบสักหน้าดูซิแบบไม่ต้องมีโจทย์
ได้ ไม่ต้องมีโจทย์มาเลยปุ๊บปุ๊บนี่เสร็จแล้ว อะไรอ่ะ
เอาประกอบดีๆนี่ยังไม่มีโจทย์เลยนะเนี่ย
มันดูงงๆเดี๋ยวอันนี้ตาเหรอ อันนี้ตาตาไปทางไงอ่ะตายังไงอ่ะปาก ปากแบบไหนอ่ะปากยิ้มเออนี่ไงยิ้ม
ไม่ใช่
ไม่เป็นหน้าเหรอ นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วตา ตาตาไหนเอาตาตานี้ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อเป็นหน้าแบบเนี้ยโอ้ยังไม่มีโจทย์เลยนะ
ยากอ่ะซึ่งโจทย์ก็จะกลายเป็นการ์ดที่เราจะต้องจั่วเป็นแบบนี้นี่ก็จะมีหน้าตาที่หลากหลายซึ่งโจทย์อ่ะก็ยากเหมือนกันนะดูดิ
อ๋อแล้วแบบว่าใครทำเสร็จก่อนก็กดกระดิ่งใช่ไหมกระดิ่งไปไหนอะ
ใช่กดกระดิ่งปึ้ง กระดิ่งอยู่นี่กระดิ่งอยู่นี่ก็กดกระดิ่งเป็นผู้ชนะ
อ๋อแบบ ปิ้งอย่างนี้
ใช่แล้วก็มาตรวจสอบว่าตรงกับหน้านี้หรือเปล่ามันต้องใช้ทักษะหน้านี้ เริ่มเลยไหมท็อปคิดว่าอันนี้ท็อปไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าท็อปจะชนะปาล์มได้เพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีโจทย์ท็อปยังต่อหน้ามั่วเลยอะ อ่ะของท็อปสีเหลืองของปาล์มสีน้ำเงินแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ์ดกันคนละหนึ่งชุดโอเคไหมงั้นเราจะเริ่มด้วยการชูการ์ดให้กล้องเห็นก่อนว่าจะได้หน้าแบบไหนอันนี้คือของท็อปอันนี้คือของปาล์มเห็นไหม สามสองหนึ่งปี๊ดอุ้ยยากยากมาก
เฮ้ยเสร็จแล้วเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยผิด
ขอดูหน้าหน่อยหันมา
นี่หน้าที่ผมต่อผมรีบไปอ่ะ
ไม่ใช่ปากมันไม่
ใช่ปากจริงมันต้องเป็นแบบนี้ผมรีบกดกระดิ่งไปอ่ะคิดว่ามันถูกแล้วอ่ะแหมแล้วคุณปาล์มกดอ่ะคุณปาล์มทำถูกหรือเปล่า
ถูก
พี่ปากผิด ถือว่าเสมอเฮ้ยภาพง่ายๆแบบนี้ทำท็อปตาลายเหมือนกันนะเนี่ยก็แค่ปากคว่ำกับปากหงายแค่เนี้ย มาเกมที่สองของเราจั่วการ์ดให้ทุกคนดูทีนี้สามสองหนึ่งเริ่มโอ้โหตาอย่างยากเลยไหนอะปาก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 
เดี๋ยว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 
ถูกไหมเนี่ย
ได้นะ
พูดเสร็จช้ามาก ตรวจงานก่อน ถูกป่ะน่าจะถูกนะ
โอ้ขนาดได้ตาแบบคนละแบบ
โอ้ตาอย่างยากอันนี้บอกเลย
หน้าหน่อย จะตั้งขึ้นให้หน่อย
โอเคตั้งขึ้นนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้การ์ดก็คืออันนี้เหมือนไหม
เป๊ะ
เป๊ะ อย่างเก่งอ่ะตอนแรกท็อปได้ตามาท็อปคิดว่าท็อปจะทำไม่ได้แล้วดูตาดิอย่างไม่สัมพันธ์กันเลยอ่ะ เนี่ยของคุณปาล์มได้ง่ายนะเนี่ยเป็นตาโกดที่เหมือนกันสองข้างแถมปากเป็นแบบแลบลิ้นเด้มันไม่มีทางจะผิดได้เลยแหละปากอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันไม่สามารถกลับด้านได้
ใช่แล้วคุณพลาดอะไรอ่ะ
ไม่พลาดหาไม่เจอไม่พลาดหาไม่เจอเหมือนไหม
ตรงโจทย์ไหม
ตรงแต่ว่า
ตรงแต่ว่าช้ากว่าผม ผมชนะ สนุกนะทุกคนจริงๆอันนี้เล่นได้สี่ player เลยเพราะว่ามีทั้งหมดสี่สีชนะอีกแล้วอ่ะเกมเนี้ยเกมต่อไปเลยครับเกมต่อไปเลยครับอยากชนะแล้วครับผมเกมต่อไปเกมที่สามเกมอะไรไปดูกัน เกมนี้เคยเห็นมานานมากแล้วแต่ไม่เคยเล่นนะเกมเพนกวิน เป็นเพนกวินเราสามารถเลือกเพนกวินไปวางแล้วก็ผลัดกันทุบใครทำเพนกวินตกก็คือแพ้นะจ๊ะ อันนี้อาจจะต้องใช้สองเทคนิค skill ก็คือมือเบากับอีกอันหนึ่งคือทักษะ
การคำนวณเหรอ
อะไร คำนวณอ๋อคำนวณว่า
คำนวณช่อง
ใช่ ก็จะเป็นถาดนะแล้วก็ตรงนี้คือเราจะใส่เม็ดน้ำแข็งไว้อยู่ตรงกลางตรงนี้
ตรงนี้เป็นเหมือนแบบที่เลื่อนคะแนนไหม
scoreboard เหรอ
อ๋อแบบว่าชนะไปกี่รอบแล้ว
โอเคมาขอประกอบแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเม็ดน้ำแข็งส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทุบแล้วก็ขาตั้ง ใส่ขาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็พลิกกลับด้านมาปุ๊บปุ๊บนี่ อุ้ยจริงๆมันมีอันนี้ด้วยอ่ะคล้ายๆกับสกอร์ให้หมุนปะสมมติหมุนไปตกอันนี้ก็เท่ากับว่าเราต้องเคาะสีฟ้าออกหนึ่งอันแล้วก็สีขาวออกหนึ่งอันเฮ้ยยากอยู่นะติดสติ๊กเกอร์ลงไป และก็จะมีตัวลูกศรใส่เข้าไปแบบนี้โอเค และก็เอาเพนกวินวางลงไปเป่ายิงฉุบใครชนะได้วางเพนกวินยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ่ะให้คุณปามวางอ่ะเลือกวางเลยวางได้หมดเลย
ผมจะวางไว้ไกลๆผมหน่อยผมจะได้ถนัดตอนทุบ
<laughs> โอเค อันนี้อาวุธคนละหนึ่งอัน มา เริ่มกันเลยไปเริ่มท็อปหมุนก่อนฟืบ อะไรอ่ะ
ไม่ต้องตีเหรอ
ไม่ต้องตีอีกฝ่ายตี
ใช่เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
ทุกคนว่าไงอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือไม่ต้องตีหรือเปล่า
ใช่อีกอันหนึ่งคือโยน turn ไงไปอีกคนนึงตี
ไม่มันก็ไม่ต่างกันนะดิ
เหมือนกันไงอีกคนนึงตีใช่แหละปามตีเลย
อุ้ยไม่ใช่อ่ะ นี่ไงเขียนอยู่
ไหน
เนี่ย
แปลไม่ออกคุณปามตีเลย
ไม่ได้อย่างที่โกง
อ๋อแปลไม่ออกอ่ะอ๋อผมแปลออกนั่นแหละเขาบอกว่าให้คุณปามตีได้เลย
ขี้โกงอ่ะ
ใช่คุณเถียงผมทำไมอ่ะอ่ะนี่แปลให้แล้วแปลว่าอีกครั้งมันจะอีกครั้งได้ไงในเมื่อยังไม่เคยตีเลยตีตาแรกอ่ะก็แปลว่าไม่ได้ตีไงใช่ไหมก็ตาคุณปาล์มเนี่ยเห็นไหมผมแปลถูกอ่ะคุณปาล์มหมุน
ไม่ต้องตี
โอ้
ตีกันละ
ไม่ต้องเล่นกันละ บูดอ่าได้นี้สีฟ้าหนึ่งก้อนผมไม่เคยเล่นเลยเนี่ยผมไม่รู้มันเป็นยังไง
เราควรใช้ด้านไหนตีอ่ะ
โอ้ สั่นด้วยนะโอเค เรียบร้อย
ไป
โอ้ สองอันนี่
อะไรอ่ะ
สองอันสีฟ้ายากอยู่มันแข็งอยู่ โอเคหนึ่งสองปุ๊บเรียบร้อย อุ้ยผมหมุนได้สีขาวสองอันเอาตรงนี้เลยแล้วกัน นี่
เล่นเกมเร็วเหรอ
เล่นให้คุณปาล์มกลัว
ขาวสองฟ้าสองได้เล่นเกมเร็วใช่ไหม
ขาวหนึ่งฝาหนึ่ง
เออเออใช่เกมเร็วใช่ไหม
ได้ระวังตกละกันอ้าวอ้าวอ้าวเพนกวินขยับนะเนี่ย โอ้โหคุณ
ฟ้าอะไรเนี่ย
เอาตีเอาตีเอาตีตีกล้าไหมล่ะ โอ้ เล่นเกมไวเหมือนกันนะน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวสุดๆปาล์มวางแผนอะไรบอกมานะผมได้ฟ้าหนึ่งอัน ผมเอาตรงนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ยได้เหรอ
ได้สิ
ไม่ต้องตีแล้วตีเลยนะห้ามเปลี่ยนอุ้ย
น่ากลัว
ขาวสองใกล้ๆก่อนก็ได้
ได้คุณคุณคุณต้องดูด้วยนะคุณเคาะตรงนั้นตรงนี้สั่นมากเลยนะ เพนกวินขยับได้อ่ะทุกคนเห็นปะเพนกวินเดินอ่ะ อืมเป็นเกมที่น่าสนใจโอ้โหโดนไปเท่าไหร่เนี่ย
ขาวหนึ่งเอ้ย
บ้าขาวสอง
ขาวสองฟ้า
ฟ้าหนึ่ง ผมจะทำให้คุณปามแพ้ที่ตาหน้าไม่สามารถทุบได้เลย
เวอร์ไหมแล้วขาวตัว
ขาวสองคือตรงนี้เลยนี่
มันจะตกเองอะ กล้าเล่นเหรอ
กา
โอ้ ไม่แล้วเมื่อกี้ยังไม่ครบนี่
ที่ล่วงไปเต็มเลยนะ
ไม่นับอันที่ขอ
ขาดสีอะไรอ่ะ
ขาดฟ้าอีกหนึ่ง
ผมรู้เดี๋ยวคุณก็จะต้องมาเล่นตรงนี้
ตรงนี้เลยตรงนี้
ไม่ผมก็จะมาเคาะตรงตรงนี้ ให้มันตรงนี้ล่วงไปเลย
โอ้ จริงเหรอ
นี่ นี่คุณจะได้ไม่ต้องเล่นตาต่อไปคุณจะต้องแพ้ เพนกวินร้องขอชีวิตแล้วตอนนี้อยู่ที่ปาล์มแล้วถ้าปาล์มหมุนได้เยอะนี่คือสวยมากเลยนะ
น่ากลัวมาก ไป อะไรอ่ะ
ขาวหนึ่งฟ้าหนึ่ง
โอเคนะ save ก็คือตรงนี้
มีแววนะมีแววนะมี
เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เฮ้ยไม่น่ากลัวหมดเลยอ่ะ
<laughs> ขาวหนึ่งฟ้าหนึ่ง
นี่ไงขาว
ทุกครั้งที่ตีนั้นก็สั่นนะดูดิ
อุ้ย
อ่าทีนี้เหลือฟ้า
เข้าไปหมดแผงนี้เลยแล้วกัน อุ้ย
คุณจะตกแล้วคุณ
โอ้
เฮ้ย รอบนี้ ถ้าฉันเคาะไปแพ้แน่เลย อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างออกก่อนจะได้มองชัดๆนี่
โอ้ยโบมาก
โบม <laughs> แทบจะไม่เหลือแล้วหมุนได้โอ้โหได้เยอะด้วย
วันนี้อ่ะ
ขาวสองฟ้าหนึ่งโอ้โห ขาวสองฟ้าหนึ่งอย่างเยอะเลยไม่รู้จะเคาะตรงไหนก่อนเลยเอาขาวนี้ออกไปก่อน
ขาวหนึ่งเอ้ย
เฮ้ย
อ๋อไม่นับนะต้องนับอันที่เคาะ
แหม ถ้าเราทำได้ปาล์มแพ้จริงๆนะเนี่ยขาวนี้
โอ้ย เฮ้ย
น้องเพนกวินหนูต้องยืนนิ่งๆก่อน
เคาะไปเลยมันไม่เกี่ยวกันตรงนั้นน่ะ
ไม่แต่ว่าน้องสั่นไง
ต้องมีฟ้าอีกหนึ่งนะ
ไม่จริงใช่ไหมไม่รู้จะเคาะตรงไหน ทุกคนฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ดีฝั่งนี้มันเป็นบีดอะเครื่องในสะพานอะถ้าเคาะตรงนี้ปุ๊บน้องร่วงหมดแน่เลยแต่อันนี้น้องอาจจะยึดเกาะกับสีขาวนี่ไงเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ เหมือนจะแพ้ แต่เราต้องชนะให้ได้มาตรงนี้นะ
เฮ้ยมันไม่ขยับ
<laughs> ผมทำได้ผมทำได้รอบนี้ละคุณ ไม่รอด มาเถิดมาหมุนยังไงเราก็คิดว่าแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ลูกศรลงนี้เถอะขอร้อง
เท่าไหร่
โอ้โหขาวสองขาวสอง
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนอง
ไม่จริง
ไม่มีทางคอได้แล้ว
ผมว่าอันนี้แหละอะ
ถ้าขาวฟ้ายังมีสิทธิ์แล้วเนี่ยฟ้าอันนี้หนึ่งกับขาวนี้แต่ขาวสองไม่มีทางแล้ว
อันนี้นะ
ไม่มีทางแล้วเพราะอันนี้ได้อันอื่นก็คอไม่ได้แล้ว
อุ้ย อ๋อ ขยับไปที่อื่นได้ไหมเพนกวิน
เมื่อกี้ถ้าหมุนได้ขาวหนึ่งก็มีสิทธิ์ชนะอยู่
ทำยังไงดีอะตรงนี้เหรอ มันแพ้แน่ๆอะ
ลาก่อนเพนกวิน
แพ้อะจริงๆกับผมจะชนะแล้วนะผมขาดอีกนิดเดียวมันเป็นเกมหัวร้อนมากเลยเกมเนี้ยเกมเคาะน้ำแข็งเนี่ย เกมต่อมาสนามการประลองเบเบดมันต้องมีการปะทะกันสักหน่อยแก้เครียดเมื่อกี้ผมไม่มีทางที่จะแพ้ได้เลยนะจริงๆนะเกมผมเป็นต่อชัดๆอันนี้น่าจะเป็นแบบส่งลูกสมุนออกมาสู้กันนะทุกคน
อ๋อแบบว่าแล้วก็ชนะก็แต้มติ๊กติ๊กติ๊กไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
ใครได้สิบก่อนก็ชนะ
ถูกมาเรามาดูกันดีกว่าว่าสนามที่เขาให้มาหน้าตาเป็นยังไง นี่ เล่นได้สี่คนเหมือนเดิมนะเพราะว่ามีสี่มุมเลยนี่แล้วก็ทุกคนต้องปรับแต้มเป็นศูนย์ก่อนสนามเขาออกแบบมาให้เราเล่นได้ง่ายมากเลยก็คือเสียบตัวนี้เข้าไปนี่มันจะเป็นรางอยู่เลยแล้วก็เอาตัวนี้วางไปแบบนี้เลยหลังจากนั้นก็ชูดอย่างนี้เลย
เออ
เออออกแบบมาง่ายมากเลยทุกคนสี่อันให้มาสี่อันก็คือเล่นได้สี่คนแต่ว่าเราเล่นกันสองคนเลือกสีเลยอ่ะ
ง่าย เหลืองละกัน
อ่ะผมเลือกเขียวละกันปึ๊บมา มาเริ่ม go shoot โอ้โหมาแล้วครับสีเขียวของผมมีการเล่นลายนิดหนึ่งนะครับชนกันแบบเบาๆเอ้ยมันมีความเป็นไปได้ว่าสีของผมเหมือนจะอ่อนแรงลงสักนิดหนึ่งนะครับผม
อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยผมอ่อนแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เหมือนสีของคุณอ่อนแรงแล้วถ้าคุณโดนอีกทีหนึ่งคุณหลับแน่ และ
เออ
คนที่ล้มไปก็คือ
มันใกล้เคียงมากเลยอ่ะ
ใครจะเป็นผู้ชนะมันใกล้เคียงกันมากเลยอะคุณว่าใครล้มก่อน
มันใกล้เคียงเกิน
ผมเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
ผมที่หลังปะ
อืม แพ้อีกแล้วเหรอ หลังๆเริ่มไม่สนุกเลยเนาะทุกคนว่าไหมแพ้อะ เดี๋ยวเรามาลองชูสี่อันแบบเล่นๆดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
แล้วใครจะจับฐาน
ให้ฐานมันไปตามอิสระหนึ่งสองสาม โอ้โห
ถ่ายไม่ทันเลย
ชนกันยับเลย สนุกนะทุกคนยิ่งเล่นสี่คนมันยิ่งแรงเพราะว่าสนามมันเล็กแล้วมัน attack กันแบบ
มันแบบว่า พอโดนชนสามนี่อันนึงกระเด็นออกไปได้เลยนะแบบปิ้วออกไปได้เลย
ใช่มันสามารถพุ่งออกไปได้จากรางเลยนะ สนุก เรามากับของชิ้นสุดท้ายอันนี้เลยตื่นตื่นพี่กบ มีเลขสามขวบอีกแล้วทำชนะแน่นอนบอกเลยเลขสามขวบเนี่ยเหมาะกับที่สุด ก็คือเป็นการแข่งกันคีบไม่ให้เจ้ากบตาแบ๊วนี้รู้ตัวนะน้องเขาดูตกใจมากเลยนะถ้าเจ้ากบเขาหันมาเนี่ยซึ่งท็อปไม่รู้ว่าถ้ากบเขารู้ตัวเขาจะเป็นยังไงนะ
เคยเล่นแต่ที่เป็นงูงูเขาจะฉก
อ๋อใช่งูจะจะกบจะทำอะไรอ่ะเด็ดอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อน้องเขาเฝ้าอะไรอยู่ดูนี่ อะไรอ่ะเอออะไร
อะไรอ่ะ หนอนไข่กบ
นอน ตัวอะไรอ่ะนอน
ไข่กบหรือเปล่า
นอนนี่ดึงออกมาแบบนี้มันจะเป็นหนอนนี่เห็นไหมเนี่ยเป็นหนอน หนอน
ที่คีบมีอันเดียวเองไม่สนุกเลย
อ่ะเดี๋ยวผมอาสาใช้มือให้
อุ้ยมือน่าจะน้ำหนักเยอะนะ
อุ้ยมือผมเบามากเลยเบาวิวเลย มาเกมสุดท้ายเกมตัดสินชะตากรรมของเรา
เพราะว่าสองเกมแรกคุณท็อปชนะ
สองเกมหลังคุณปามชนะแบบฟุกๆอ่ะคุณปามชนะแบบฟุกๆมาเริ่มกันเกมนี้ใส่นี่เข้าไปเลยใส่ตัวหนอนเข้าไปเลยปุ๊บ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 แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดสวิตช์
อ่า เกมตัดสิน ผัดกันใช่ไหม
ใช่ มา
ไม่เนี่ยถาดถาดตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบชั่งน้ำหนักอ่ะ เฮ้ย
มือสั่น ขอที่คีบได้ไหมอ่ะ
เล่นเกมเร็ว
ว่า อุ้ยตกใจ มันเหลือแค่สามตัว โอเค จะไม่มีใครแพ้เลยเหรอ หมดแล้วนะหนอนน่ะ
เหลือตัวสุดท้าย
เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วนะหนอนน่ะ หมดแล้วนะเธอ
หมด
พี่กบบอก
แสดงว่าตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นเหมือนน้ำหนักถ้าเรามือเราเบามากมั้งนี่ไง
อ๋อเข้าใจแล้วมือเราเบามากถ้าสมมุติว่าเราลองลองเทสดูนะ
มือ นะเมื่อกี้เราคีบเป็นเบาเกินตรงนี้จะมีถาดน้ำหนักอยู่
ใช่ โหกระโดดขึ้นมาตัวโตไปเริ่มเลย
ก็คือตรงนี้มันเหมือนเป็น
คือใช่ตัวนี้มันเป็นแผ่นแผ่นเพจน้ำหนัก
มันเป็นเหมือนแบบ ต้องเบาๆอ่ะ
ใช่แปลว่า
เราเมื่อกี้เราเบากันมาก
เราเล่นกันดีมากเลยนะมือเบาสุดๆเลยน้องกบก็เลยไม่ออกมานะทุกคน
เสมอดิ
ใช่เอานั่งไงอ่ะ อ้าวอ้าว
ปิดก่อนหรือเปล่า
อ๋อต้องปิดก่อนหรือเปล่าโอเค โอเค สรุปก็คือเกมนี้เสมอกันโอ้ยอย่างนี้ก็ไม่มีผลใครก็ไม่ไม่รู้เลยว่าใครแพ้ใครชนะใช่ไหมงั้นเอาไว้ในคลิปหน้าที่เกี่ยวกับของเล่นเรามาประชันกันใหม่ดูซิว่าใครจะชนะรอบเนี้ยท็อปว่ามันจะไม่ออมมือให้แล้วนะคือของเกมสุดท้ายผมออมมือให้
ขอดูอันนี้แป๊บนึง ให้สมมติว่าเรากดครั้ง อุ้ยก็ยังก็นานอยู่นะกว่าจะกลับ
ใช่ อันนี้เหมือนแบบว่าเขาเซนซิทีฟแบบน้อยอะเนาะ แต่ก็ตกใจทุกครั้งอะนะถึงแม้จะรู้ว่าน้องทำอะไรก็ตกใจเหมือนเดิม ทุกคนชอบเกมไหนสุดอ่ะปาล์มก่อนก็ได้ปาล์มชอบเกมไหนสุด
ชอบเกมเก่าแบบเพนกวินนะมันทั้งใช้ทั้งฝีมือแล้วก็ใช้ทั้งดวงในการหมุนมันใช้หลายอย่าง
แต่ผมชอบนี่ผมชอบใช้กำลัง
ไม่อันนี้คุณท็อปหลับตาต่ออย่างเดียวเลยมันสนุกตรงไหน
มั่วไงอ๋อมันสนุกเพราะผมชนะแค่นั้นเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จ้าอันนี้สนุกมากปล่อยตุ้ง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 
รอบนี้ถือว่าเสมอ
ใช่รอบหน้าไม่มีแล้วล่ะมีแต่ชนะขาด